สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจิค่ะ แล้วก็อยู่กับ
ครับผมเจครับผู้จัดการฝ่ายขายครับฟอร์ดสาขากระพฤกษ์ครับผม
วันนี้ค่ะเราทั้งสองคนค่ะ มีกิจกรรมดีๆมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมและรับฟังกันค่ะ กิจกรรมมีอะไรบ้างคะพี่เจ
ครับผมกิจกรรมนะครับชื่อกิจกรรมว่านะครับ RMA รถโชว์ 2022 นะครับผมจัดขึ้นที่ตลาดอินดี้กลางพฤกษ์นะครับงานมีวันที่ 20 21 สิงหาคมนี้นะครับ
แล้วเวลาล่ะคะ จัดกี่โมงถึงกี่โมงเอ่ย
งานเริ่มนะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับถึง 3 ทุ่มเลยนะครับผม 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวันที่ 20 สิงหาแล้วก็วันที่ 21 สิงหาคมนี้ค่ะและกิจกรรมพิเศษนี้มีสิทธิอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
และลูกค้าที่มารับชมบ้างคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ RMA เราจัดงานนะครับยังไงต้องยิ่งใหญ่แล้วก็พิเศษอยู่แล้วนะครับผมนะครับลูกค้านะครับที่เข้ามาในบูธของเรานะครับลูกแค่เพียงแค่ลงทะเบียนนะยังไม่ต้องจองนะ
ใช่ค่ะ
แค่ลงทะเบียนนะครับรับไปเลยครับคูปองส่วนลดค่าอาหารครับร้านดังๆเลยครับในตลาดอินดี้ของเรานะครับรับไปเลยนะครับคูปองส่วนลดค่าอาหารนะครับอันนี้คือต่อที่1นะต่อที่2ครับลูกค้าที่จองนะครับภายในงานนะที่จองนะครับแค่จองรับไปเลยครับทีวี50
ค่ะ
นิ้วนะครับหรือว่าสมาร์ททีวีนะครับ ขนาด 50 นิ้วไปเลยนะครับผมไม่ต้องลุ้นืนะ
อ ม
อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะครับอันนี้คือรับไปเลยจองปุ๊บยกกลับบ้านเลยนะฮะ
อ่า
ต่อที่ 3 ครับผม
ค่ะ
ลูกค้าที่จองนะครับและรับรถภายใน 30 กันยายนนี้นะครับ ลุ้นรับนะครับ iPad Air ครับผมจำนวน 2 เครื่องนะครับ iPad Air นะครับจำนวน 2 เครื่องนะครับประกาศผลนะครับภายในวันที่
ค่ะ
30 สิงหานี้นะครับนะครับผม
เจ้า
ภายในวันที่ 30 นะครับประกาศผลนะครับผม
ใครอยากได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายค่ะ ก็มารับชมและลงทะเบียนภายในงาน RMA Roadshow กับเราได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ สามารถพบเจอกับอาจิได้ทั้ง 2 วันนี้เลยที่บูธกิจกรรมนี้ค่ะ RMA Roadshow ที่ตลาดอินดี้สาขาการประพฤกษ์นั่นเองค่ะ ยังไงฝากเข้ามารับชมรถที่บูธของเราด้วยนะคะ มี 4-5 รุ่นหรือ 4-5 คัน จอดให้ได้รับชมถึงบ้านท่านเลยค่ะ ยังไงฝากกิจกรรมดีๆของทางการาประพฤกษ์กันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะอาจีแล้วก็พี่เจค่ะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ